Z T V.
มาแล้วนะครับทุกคนสำหรับ The All New ZEEKR เจ็ด เอ็กซ์ นะครับเป็นรถยนต์ Mid-Size Family Electric SUV นะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับและหลายท่านเนี่ยน่าจะรอคอยกันมาสักพักแล้วว่าเมื่อไรจะมาถึงไทยนะครับแต่ณตอนนี้มาเป็นสเปคไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ชูมาก่อนเลยคือเจ้าไฟหน้าด้านหน้าของเขานะครับซึ่งเป็นแบบ Stargate Floodlight Panel นะครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะเป็นออปชันพิเศษที่จัดมาสำหรับประเทศไทยนะครับเพราะต้องบอกว่ารุ่นที่ขายในยุโรปหรือว่าที่ส่งออกไปประเทศอื่นเนี่ยจะไม่มีนะครับแต่มีมาให้ในบ้านเรานะครับก็คือตัวไฟ Panel ด้านหน้าแหละนะครับซึ่ง Stargate Floodlight Panel เนี่ยนะครับมีไฟมากกว่าพันดวงเลยนะครับเป็น แอล อี ดี มากกว่าพันดวงซึ่งสามารถปิดเปิดได้นะครับแล้วแต่ดวงเลยแล้วก็เป็นลายรูปแบบตามที่เราตั้งค่าได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามมากนะครับรอบๆคันเนี่ยดูดีไซน์มวลมวลค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าคันนี้เน้นความ aerodynamic ค่อนข้างที่จะสูงนะครับรวมไปถึงด้านหลังก็มี light bar ให้ตามปกติตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้า SUV แบบรุ่นใหม่นั่นเองครับ หนึ่งไฮไลท์เลยนะครับของเจ้า ZEEKR เจ็ด เอ็กซ์ ก็คือระบบแบตเตอรี่ของเขานะครับซึ่งคันนี้นะครับเป็นรถยนต์คันแรกๆนะครับจาก ZEEKR ที่เอามาขายในไทย ซึ่งเป็นแบบ แปดร้อย โวลต์ Architecture นั่นเองครับซึ่งทำให้คันนี้นะครับมีการวิ่งไกลและก็ efficiency นะครับหรือว่าการประหยัดของแบตเตอรี่นี่ที่ค่อนข้างที่จะสูงเลยนั่นเองครับ Driving range ของคันนี้นะครับเขาเคลมไว้ไกลสูงสุดมากกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร เอ็น เอ ดี ซี นะครับการชาร์จนะครับสามารถทำได้เร็วสุดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์เลยนะครับทำให้คันนี้นะครับชาร์จ ดี ซี สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเพียงแค่ สิบหก นาทีเท่านั้นนะครับมากับแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงนั่นเองครับซึ่งทำให้คันนี้เนี่ยมีแบตที่ใหญ่มากวิ่งได้ไกลมากนะครับและบอกเลยว่าชาร์จได้เร็วมากๆนั่นเองครับ แน่นอนไฮไลท์ของรถยนต์ไฟฟ้า SUV รุ่นใหม่ๆนะครับจะต้องเป็นแรงม้าพละกำลังที่สูงของเขานะครับซึ่งบอกเลยว่า ZEEKR เจ็ด เอ็กซ์ คันนี้ไม่แพ้ใครแน่นอนครับเพราะต้องบอกว่าตัวท็อปนะครับมีแรงม้ามากสุดนะ หกร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยนะครับทำได้เพียงเวลาแค่ สามจุดแปด วินาทีเท่านั้นนะครับถือว่าเร็วมากๆเลย และแน่นอนนะครับสำหรับออปชันนะครับ ZEEKR นะครับจัดรุ่น เจ็ด เอ็กซ์ นะครับในเวอร์ชันไทยมาให้แบบเต็มที่เลยนะครับมีทั้งหมด สอง รุ่นย่อยนะครับ Long Range Rear Wheel Drive และก็ Performance All Wheel Drive นะครับบอกเลยว่าจัดมาเต็มแน่นอนนะครับหนึ่งอย่างที่เห็นได้ชัดเลยว่าจัดมาเต็มนะครับก็คือระบบ เอ ดี เอ เอส ของเขานะครับซึ่งให้มาเต็มทั้งตัวล่างและตัวท็อปเลยนะครับหลักๆนะครับออปชันของรุ่น Long Range ตัวล่างเนี่ยนะครับจะมีไฟหน้า แอล อี ดี ธรรมดานะครับจะไม่มีตัว Stargate Floodlight Panel เหมือนตัวท็อปนะครับ Panoramic Glass Sunroof มีมาให้นะครับล้อขนาด สิบเก้า นิ้วจะเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับเบาะไฟฟ้าอะไรต่างๆ มีมาให้ครบถ้วนนะครับ ZEEKR Sound Pro ยี่สิบเอ็ด Speaker นะครับตัวท็อปมีมาให้จากตัวล่างเลยนะครับจอตรงกลาง สิบหก นิ้วนะครับแบบ สามจุดห้า เค Mini แอล อี ดี นะครับแล้วก็มี Head Up Display มาให้ด้วยนะครับเป็นมอเตอร์แบบมอเตอร์เดี่ยวนะครับในรุ่นล่าง สี่ร้อยสิบหก แรงม้า สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับวิ่งได้ไกลสูงสุดมากกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร เอ็น เอ ดี ซี ในตัวล่างนะครับและเป็น ช่วงล่างแบบธรรมดา Coil Spring นะครับ คู่หน้า Double Wishbone ด้านหลังเป็น Multi Link นะครับ และสำหรับตัวท็อปนะครับ Performance All Wheel Drive นะครับ ด้านหน้า Stargate Front Light Panel มีมาให้นะครับ ประตูเปิดปิดไฟฟ้ามีมาให้ครับ ล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วแบบ Forged Alloy Wheel มีมาให้ รวมไปถึงเบรกแบบ Akebono Caliper ด้วยนะครับ ด้านในจะเป็นหนังที่อัปเกรดขึ้นไปเป็นหนัง Nappa นะครับ ด้านหลังมี Rear Sunshade ด้านข้างให้สำหรับกันแดดนะครับ รวมไปถึงระบบมอเตอร์จัดมาเต็มครับ Dual Motor หกร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า เจ็ดร้อยสิบ นิวตันเมตร ตามที่ผมกล่าวไป ศูนย์ถึงร้อย เพียง สามสิบแปด วินาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่งราคาของเขานะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ Long Range Rear Wheel Drive นะครับ ราคาไม่เกิน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทนะครับ และตัวท็อปนะครับ Performance All Wheel Drive นะครับ ราคาจะไม่เกินประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทนะครับ ใครนะครับที่สนใจ The New ZEEKR เจ็ด X สามารถไปชมและจองเจ้า New ZEEKR เจ็ด X ได้ที่โชว์รูมของ ZEEKR ทั่วประเทศเลยครับ